ช่วงนี้นะกับสวัสดีพี่น้องนารำทุกท่านนะรวมถึง ช่วงนี้นะเดี๋ยวขออนุญาต
วันนี้มาช่วยอะไรคะ วันนี้มาช่วยงานอะไร อันนี้โรงทานตัดผมฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กเล็กได้หมด
ได้หมดเลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่
ปีละหนึ่งครั้งเพราะว่า กฐินนั้น
อันนี้ตัดฟรีเหรอคะ อ๋อ ก็คือเหมือนโรงทาน ก็คือเรามาบริการตัดผมฟรีใช่ไหมคะ คุณตาวันนี้ประหยัดไปกี่บาทคะ
อะไรครับ
ประหยัดไปกี่บาทคะ
ประหยัดไป
พี่คะวันนี้ได้กี่หัวแล้วคะ
วันนี้นะครับ คนเยอะมากครับประมาณร้อยกว่าหัวได้นะครับ
ร้อยกว่าหัวแล้วใช่ไหมคะ
ได้นะครับหัวได้ครับ
แปลกไหมคะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมี
แปลกครับไม่คิดว่าคนคนเยอะขนาดนี้เซอร์ไพรส์มากเลยครับ
เออ
คนเยอะมากเลย คนทำบุญเยอะมาก
พี่คะนึกยังไงถึงว่ามาตั้งโรงทานเป็นที่ตัดผมฟรีอะค่ะ
อ๋อ มันก็คืออาชีพของเราเนาะ เราก็ไม่ต้องไปหาอันอื่นแล้ว ไม่ต้องลงทุนอะไรแล้ว และที่สำคัญก็คือพี่ขอพรไว้ว่าถ้าพี่ประสบความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือระบุไปเลย แล้วพี่จะมาตั้งโรงทานตัดผมฟรี ก็เลยนำทีมช่างมา
อ๋อ
ปกติพี่ก็เป็นคนที่นี่แหละค่ะ คนจังหวัดอุทัยธานี แต่ไปเปิดร้านอยู่ที่นนทบุรี
อ๋อก็คือ อ๋อ ก็คือเป็นช่างตัดผมอยู่แล้วอยากจะช่วยงานบุญในการตัดผมฟรี
ท่าน้ำนนท์ ใช่ค่ะเปิดร้าน ใช่ใช่ใช่
ตลอดงานเลยหรือเปล่าคะ
ตลอดเลยค่ะ จนบนกฐินเสร็จเนี่ยค่ะ
ตลอด อ๋อตอนนี้ได้กี่หัวแล้วคะพี่
ค่ะ โอ้ นับไม่ถ้วนเลย
อ๋อ
<laughs> เยอะค่ะพี่ คิดว่าไม่มีด้วยซ้ำกับเยอะ
อ๋อ
<laughs> เพราะส่วนมากโรงทานมันจะมีแต่ของกินไง
ก็คือ ใช
เราไม่เคยมีเห็นอย่างนี้
่ พี่แปลกไหมคะ
แปลก <laughs> แต่ดีและภูมิใจ <laughs> อ๋อเหรอคะโอ้
ที่แรกนะ ที่แรกนะ หนูเพิ่งจะเห็นประเทศไทยเลยนะ
<laughs> แสดงว่าใช่อยู่ท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรี
ที่ไหนมาคะ อ๋อ อยู่ต่างจังหวัด
พี่เป็นคนจังหวัดอุทัยธานีนี่แหละค่ะ
อ๋อ แต่ว่าเปิด
ไปเปิดร้านที่นู่น ที่นนทบุรี
อ๋อ ก็เลยมาร่วมทำบุญที่วัดนี้
ใช่ใช่ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อที่วัดนี้เพราะบ้านเกิดนะพี่อยู่นี่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
พี่แต่